สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองภูเขาไฟระเบิดกันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆทุกคนก็ทำการเตรียมอุปกรณ์และวัสดุสำหรับการใช้นะคะ อันนี้เราก็จะมาฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เหมาะสำหรับการปั้นภูเขาไฟของเรานั่นเอง เมาส์มอยกันไม่พอนะคะ ต้องโชว์เล็บด้วยค่ะ สวยมาก จึ้งมาก แล้วก็ถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราฉีกกระดาษเสร็จแล้วเรานำมาแยกเป็น2กระมังกันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเทกาวลงไปในแต่ละกระมัง แล้วก็นวดให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเหมาะสำหรับการปั้นของเรานั่นเอง นี่เราก็จะทำการนวดให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั้นกับขวดที่เราได้เตรียมไว้นะคะสำหรับปั้นเป็นภูเขาไฟนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็เก่งมากเลยค่ะ ปั้นยังไงให้เหมือนภูเขาไฟขนาดนี้เนี่ย สุดยอดมาก อันนี้เราก็จะมาเตรียมสารสำหรับผสมนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทน้ำส้มสายชูลงในบีกเกอร์นะคะ อันนี้ก็จะเทใส่บีกเกอร์อันใหญ่ก่อนนะคะ จากนั้นแล้วเราจะใส่ในบีกเกอร์อันเล็กที่ใส่น้ำยาล้างจานแล้วอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะแบ่งแยกเป็น2บีกเกอร์นะคะ เพื่อนก็จะทำการใส่สีลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง อันนี้ก็ทำการหยดไป1หยดนะคะ จากนั้นก็จะใส่เป็นสีส้มนะคะ อีกบีกเกอร์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะหยดไป1หยดเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการคนให้เข้ากันนะคะ ผงฟูเราก็จะใช้ประมาณ 4-5 ช้อนนะคะ หลังจากใส่เสร็จเราก็ทำการคนให้เรียบร้อยนะคะ คนให้มันเข้ากันค่ะ จากนั้นเพื่อนก็ทำการเทลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู เราก็จะได้เป็นภูเขาไฟระเบิดแบบนี้นะคะ ไม่รอช้าภูเขาไฟอันที่2ก็พร้อมแล้วนะคะ เราจะใส่เป็นเบกกิ้งโซดา แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เราก็จะได้เป็นภูเขาไฟลาวาไหลมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองครั้งที่3นะคะ เราก็จะหยดเป็นสีแดงสตรอเบอรี่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เป็นสีส้ม เสร็จแล้วตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ เราก็จะใส่ประมาณ 8-10 ช้อนค่ะ คนให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะเทลงไปในภูเขาไฟนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เราก็จะได้เป็นภูเขาไฟลาวาสีส้มสดแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ